สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอ ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวา ขายไร่ละ 1,800,000 บาท เป็นที่ขายไปนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ ราคานี้ยังต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับ ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโครประมาณ 12 กิโล ห่างจากน้ำตกสาลิกา นางรองเขื่อนขุนด่านประมาณ 15 กิโล ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 80 กิโลครับ ผมวนให้ดูปากทางเข้ามาก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางในซอยชุมชนหมู่บ้านนะครับ เข้าออกได้สองทางนะครับ เดินทางมาไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านตลอดทางครับ มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อยู่ตรงหน้าแปลงครับ ฝั่งตรงข้ามหน้าแปลงนะครับ ผมก็จะเป็นที่นา แล้วก็มองเห็นวิวเขาสวยงามมากเลยครับนี่เป็นที่นานี่คือฝั่งตรงข้ามหน้าแปลงครับ ฝั่งตรงข้ามหน้าแปลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟฟ้าและประปานะครับ ผมต่อจากเพื่อนบ้านมาประมาณ 150 เมตร ไฟฟ้าและประปานะครับห่างจากถนนสี่เลนเส้น 3049 นะครับ ที่มุ่งหน้าไปเขื่อนขุนด่านเข้าซอยมาถึงที่เป็นนี้ประมาณ 1 กิโลครึ่งครับ ด้านหน้าครับผมครับ ติดถนนลาดยาง หน้ากว้าง 47 เมตร ด้านหลังความกว้าง 47 เมตร มุมฝั่งขวาขอบคันนาความยาวประมาณ 100 เมตร มุมฝั่งซ้ายครับขอบคันนาความยาวประมาณ 100 เมตรครับที่ดินเป็นนี้รูปที่สวยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเหมาะปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติวิวภูเขาสวยครับผมน่าอยู่มากเลยครับ หรือทำรีสอร์ททำโฮมสเตย์ที่ดินเป็นนี้สวยงามมากนะครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมครับ จากถนนลาดยางนะครับ ต่างระดับที่นาถ้าจะถมประมาณ 1 เมตร ประมาณนี้ที่จะปลูกบ้านของผมประมาณนี้นะครับ อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อร้านอาหารร้านกาแฟหากินของง่ายครับปากทางเข้ามาก็จะมีรีสอร์ทแล้วก็พูลวิลล่าอยู่ข้างในนะครับ อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านเดินทางมาไม่เปลี่ยวครับ มองเห็นภูเขาสวยงามมากเลยครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเบอร์โทรผม 061 882 2149 ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ สวัสดีครับ